นักกอล์ฟที่มีอาการ backswing นะครับขึ้นไปสู่ top swing แล้วเนี่ยน้ำหนักมาอยู่ทางด้านเท้าขวานะครับหรือเท้าหลัง แล้วบังเอิญว่าแกน reverse นะครับจะมีวิธีการแก้ยังไงนะครับ 90% นะครับใช้วิธีนี้นะครับค่อนข้างจะหายนะครับ คนที่มีอาการ backswing นะครับและโหลดน้ำหนักไปทางด้านขวาและแกน reverse จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ นะครับ พอแกน reverse เนี่ยครับเพื่อนๆลองสังเกตนะสะโพกขวาเราจะสูงกว่าสะโพกซ้ายโดยอัตโนมัติ อย่างนี้ นะครับแล้วก็ชุดไหล่ขวาชุดแขนขวาเนี่ยจะยกมากขึ้น นะครับดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับให้เพื่อนๆลองฝึก อยู่ที่ตำแหน่งนะครับ3/4สวิงก่อน นะครับแบบนี้ นะครับโหลดน้ำหนักไปที่เท้าขวาเหมือนเดิมแล้วให้รู้สึกว่าสะโพกซ้ายสูงแทนอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ เอาใหม่นะขึ้นไป เห็นไหมครับโหลด3/4สวิงก่อนมาอยู่ ทางเท้าขวาแล้วก็ให้สะโพกขวาต่ำซ้ายสูง ครับแล้วตอนลงก็รู้สึกกวาดนี้ก่อน ให้เคยก่อนนะครับขึ้นไป3/4โหลดน้ำหนักเท้าขวาโหลดน้ำหนักที่สะโพกขวา นะครับแกนก็จะไม่ reverse แล้วมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็ลงครับดันสะโพกซ้ายต่อกวาด อีกทีนะขึ้นไปครับโหลดขวากดขวา ตอนลาสวิงครับดันซ้ายกวาด พอเราทำนี้ไปเรื่อยๆครับเราก็ค่อยๆขยับ backswing ขึ้น โหลดขวากดขวาแล้วก็ยกขึ้นแค่นี้ครับนี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับดันซ้ายต่อ แค่นี้อาการที่เพื่อนๆครับจะเป็นลักษณะของการโหลดขวาแล้วแกน reverse เนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะลดลง นะครับแต่ว่าเราต้องทำจังหวะ3/4สวิงเนี่ยให้เข้าใจให้กล้ามเนื้อเรียนรู้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองตีให้ เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ เอา3/4สวิงก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะปึ๊บขึ้นไปโหลดขวากดขวา ดันซ้ายแล้วตี นะครับยังไงก็ตีโดนนะครับเสร็จปุ๊บ คราวนี้ผมจะโหลดขวากดขวาแล้วลอง backswing เพิ่มมากขึ้นดูซิจะเป็นยังไง โหลดขวากดขวาอย่างนี้ backswing มากขึ้น ลงดันสะโพกซ้าย นะครับก็ยังโดนลูกหนักแน่นขึ้นเหมือนเดิม นะครับให้เราทำเนี่ยสลับกันไปครับวนไปวนมาอย่างนี้ พอเราทำได้เรื่อยปุ๊บเราก็ลองตีเต็ม ว่าเวลาเรา top swing แล้วแกนเรา reverse ไหมนะครับ จับ set up โหลดขวากดขวา นี่อย่างนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าพอเราทำไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยร่างกายเริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงครับในโครงสร้างสวิงแค่นี้ครับเพื่อนๆที่มีปัญหาของการโหลดขวาแล้วแกน reverse ก็จะหายครับทันทีเลยนะครับเพราะว่า drill เนี้ยนะครับหลายคนที่ใช้นะครับก็ลูกศิษย์ผมใน90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย หายนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ ได้ไม่ได้ไงก็พิมพ์ลงช่องคอมเมนต์ให้ผมทีครับ สามารถสนับสนุนการทำคลิปให้ความรู้ดีๆเหล่านี้ ได้โดยการสั่งซื้อเสื้อ ผ้าลื่นเย็นสบาย เพียง 590 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจยกระดับการเล่นกีฬากอล์ฟให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE แอดโดยพิมพ์ @Olegolfcoach จากนั้นทักแอดมินว่าสนใจได้เลยครับ